สร้างหวังและสร้างงาน บันดาลความสำเร็จสม ความดีอันอุดม สำเร็จได้ด้วยความเพียร สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สร้างโอกาสและความหวังแก่เด็ก สตรีผู้สูงอายุ ผู้พิการและประชาชนทั่วไป เอาใจมาใส่ใจในทุกกิจที่กระทำ ใจนี้จักน้อมนำให้สำเร็จบรรลุหมาย สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร ร่วมแรงช่วยรัฐพัฒนาสังคม
กลุ่มงานสงเคราะห์และพิทักษ์เด็กภายใต้การดูแลของสำนักพัฒนาสังคมมีบทบาทการดำเนินงานอย่างไรบ้าง
เมื่อกล่าวถึงเด็ก หลายๆ คนคงจะนึกถึงอนาคตของชาติ หากในอีกมุมหนึ่งของสังคม เด็กซึ่งเป็นอนาคตของชาติเหล่านี้ ครอบครัวกำลังประสบความเดือดร้อน ยากจน ปัญหานี้สั่งสมมากขึ้นจนทำให้เด็กเหล่านี้ไร้ที่อยู่อาศัย ต้องใช้ชีวิตเร่ร่อนกลายเป็นเด็กเร่ร่อน ภายใต้ปัญหาเหล่านี้สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร จึงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ส่วนจะเป็นในด้านใดบ้างไปติดตามชมกันค่ะ
สำนักพัฒนาสังคมมีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพและความมั่นคงในชีวิตของประชาชน สร้างความเป็นธรรมและความเสมอภาคในการดำรงชีวิต การส่งเสริมคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิบุคคล พัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน การส่งเสริมและพัฒนาสถาบันครอบครัว การศึกษาวิเคราะห์วิจัยปัญหาและแนวทางการดำเนินงานด้านการพัฒนาสังคมและการปฏิบัติหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้อง กลุ่มงานสงเคราะห์และพิทักษ์เด็กดำเนินการให้การสงเคราะห์ทุนการศึกษา ค่าครองชีพประจำวัน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องในการรักษาพยาบาล และเครื่องอุปโภคบริโภคแก่เด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ตามระเบียบกรุงเทพมหานคร ว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการจัดสวัสดิการและการสงเคราะห์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด การดำเนินงานด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเร่ร่อน เด็กกลุ่มเสี่ยง และเด็กในภาวะยากลำบาก ในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานคร จัดตั้งศูนย์สร้างโอกาสเด็กกรุงเทพมหานคร จำนวน เจ็ด แห่ง ในศูนย์สร้างโอกาสเด็กกรุงเทพมหานครให้บริการกับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งหมายถึงเด็กเร่ร่อน เด็กกลุ่มเสี่ยง และเด็กในภาวะยากจน ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หมายความว่า เด็กที่ไม่มีบิดามารดา หรือผู้ปกครอง หรือมีแต่ไม่เลี้ยงดู จนเป็นเหตุให้เด็กต้องเร่ร่อนไปในสถานที่ต่างๆ หรือเด็กมีพฤติกรรมใช้ชีวิตเร่ร่อน จนน่าจะเกิดอันตรายต่อสวัสดิภาพของตน ศูนย์สร้างโอกาสเด็กกรุงเทพมหานครให้บริการด้านต่างๆ ครอบคลุมดังนี้ ให้คำปรึกษาแนะนำและให้ความช่วยเหลือในด้านสวัสดิการและการสงเคราะห์ อาทิ ทุนการศึกษา ทุนฝึกอาชีพ การดูแลสุขภาพ เครื่องอุปโภคบริโภค ทำงานเชิงรุกสู่กลุ่มเป้าหมาย ทั้งด้านการปกครองคุ้มครอง สงเคราะห์ช่วยเหลือเด็กและครอบครัว ปฏิบัติงานเชิงป้องกันแก้ไข และให้ความช่วยเหลือแก่เด็กเร่ร่อน เด็กในภาวะยากลำบากในชุมชน และเด็กด้อยโอกาสอื่นๆ ประสานงานเครือข่ายด้านเด็กทั้งองค์กรภาครัฐและภาคเอกชน ในการส่งต่อและให้ความช่วยเหลือได้เป็นระบบอย่างครบวงจร
ก็อยากจะฝากถึงสังคมนะครับว่า กลุ่มเด็กเราที่มีปัญหาก็คืออันดับแรกก็คือมาจากครอบครัว คือครอบครัวเกิดการแตกแยกเกิดปัญหาต่างๆ ก็คือแล้วเด็กกลุ่มนี้ก็จะออกมาเร่ร่อน ก็อยากจะสื่อไปถึงครอบครัวครับว่าก็ต้องช่วยดูแลบุตรหลานของตน เพราะว่าเด็กก็คืออนาคตของชาตินะครับ ถ้าเราดูแลเขาไม่ดีต่อไป เขาก็จะเป็นเหมือนเหมือนศรย้อนกลับมาทำลายสังคมเราเอง
หากสถาบันครอบครัวที่มีความพร้อมมีคุณภาพชีวิตที่ดี เลี้ยงดูเด็กอย่างเอาใจใส่ดูแลใกล้ชิด สิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะป้องกันที่ดีให้กับสถาบันครอบครัว ดังนั้นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นแน่นอน สวัสดีค่ะ
สร้างหวังและสร้างงาน บันดาลความสำเร็จสม ความดีอันอุดม สำเร็จได้ด้วยความเพียร สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สร้างโอกาสและความหวังแก่เด็ก สตรีผู้สูงอายุ ผู้พิการและประชาชนทั่วไป เอาใจมาใส่ใจในทุกกิจที่กระทำ ใจนี้จักน้อมนำให้สำเร็จบรรลุหมาย สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร ร่วมแรงช่วยรัฐพัฒนาสังคม สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร